อายุนางนี่น้อยน้อยเดี๋ยวนี้สู้หน่อยสู้หน่อยเอาจริง
นึกว่าเขาเล่นสเก็ตอย่างเงี้ยนะสเก็ต
โชว์ศอกเลยครับ
ผมรอไปกินกาแฟตรงบูธนะ
ตัวเขา เป่ามันนัก
รู้เลยนะของนาเลยนี่
ท้ายนักหน่อย
คนดีอะ เริ่มมีใครเก็บ
โอ้
ไปดอยภูไทยนะ
เป็นจะไม่ไหล
ไปทำร้อยอ่ะ หมดแล้ว
นี่ ทั้งแบกทั้งจูงเอาไปสูงที่แล้ว โอ้จะเวทบนนู่น ตอนเนี้ย
มีตังล้มอยู่
อุ้ยเบี่ยงขวามาเรื่อยๆทำไมเนี่ย
วันนี้บอกว่าทางง่ายๆครับ
แต่เขาเลี้ยวขวาเนี่ยเนาะ
เลี้ยวขวาครับ อันนี้ก็อะไรกันนะเขาก็
ต้นไม้
สวยแล้วครับ ขึ้นมาในระดับหนึ่ง เริ่ม
หัวใจขึ้น
นะครับ
ขี่ไม่ได้มันเพลิด
นี่แหละที่เขาเรียกว่าเทคนิคขั้นสูงนะครับ <laughs> ถ้าไม่สูงไม่ได้ใช้นะครับ ใช่ไหมครับพี่เปียก แต่วันนี้สนับศอกจะใช้ไหมครับ
ยังไม่ใช้ครับ
<laughs> นี่วันเสาร์4 โมง
อันนี้ดอกหมามุ้ย ดอกอะไรเนี่ย
งามขนาดเลย
งามเนาะ
จุดนี้เป็นจุดชม อันนี้เราก็จะหาจุดจอด
เฮ้ยนี่มันหมามุ้ยนะ
โอ้วิวสวยตัวนี้ นะครับถึงจุดชมวิวละเหมาะขนาด นี่กับปะโค
เจ้าได้
เหมือนเขาแบบเนาะ
กันนะครับ โอ้โหว่าอะไรพี่เปียก
อัน
จะได้
นี้ข้าวแดงครับอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร
ไม่ไม่ใช่
ฮะ
เออ
อะไรครับ
โอเคครับ <laughs> ยัง
นี่กินกับอันนี้นี่กินหนึ่ง
นี่
น้ำพริกห้า
โอ้กาแฟนะครับนี่ครับให้หมดนะครับ
ภูไข่
โหล
โหดิบ
โอ้ม้านี่แบบ
จะมีโยนนั่งยูมถึงปีอะไร
เตะวัฒเก่าวะ
แกงของกินนะครับ
กินหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวเราก็กินมื้อเดียวกัน
ใช้พลังงานไปน้อยครับ
มากินนี่มาดูรถผมกันนะครับ
เทออกมา โอ้นี่
เลยวันนี้ เข้ากันกินครับ
เข้ากันจิ้นเดี๋ยวกินแน่นๆนี่
ก็ต้องคนกินนี่มันยังนะ
โอ้โห
นี่โอ้โห
นี่อย่างนี้
นี่แถวนี้
กาแฟก็เยอะ
ดู
เนี่ยเอา
เนี่ยอ่ะที่สำคัญเลยคือ
คนหนึ่งคนหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนลุยบ้างนะเอาหมอไปลุยดอกก็ได้เนาะ
ลุยเลย ไล่แมงวันไปด้วยตัว
โอ้โห
มือหูไร
นี่ป่าของใครนะ
หยอกใส่สักกำบ่เบ็ดกับมือสั่นอ่ะ
แต่ว่ามันเหมือนมีอย่างแสกเข้าไป
นั่นแล้ว
น้ำผึ้ง
ใช่ครับ I come back my come fight eat it อ่ะ เสียวเลยอ่ะ
กับหน้าบ้านอันไหนบ้านกว่ากันครับ
หน้าบ้านตอนถูก
ได้
ชิวมาชิว แต่ป้าไปจุ่มเมื่อกี้กำ
น้ำ ต้นยางอ่ะ ไหนเราเรื่องที่รุ่นไหนดีอะ